เสือน้อยมาแล้วรางวัลก้อนโต <laughs> ยังไม่ถึงห้าสิบครั้งได้มาขนาดนี้โอ้ยโคตรแจ่มโคตรแจ่มเสือเต้นซ้ายเต้นซ้ายเต้นขวาเต้นซ้ายเต้นขวาคูณสิบไปดี เอาละครับสวัสดีวัยรุ่นพลังใบทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมหนุ่มพลังใบอีกครั้งหนึ่งในการเล่นเกมเสือน้อยเจ้าปัญญานั่นเองวันนี้เราไปที่ออโต้หนึ่งพันกันเลยนะครับโอ้โหวันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเกมนี้เนี่ยโอ้โหสุดยอดมันจ่ายจริงมันน่ารักอะแมวมันน่ารักดูจากการยิ้มของมันก็รู้แล้วว่ามันจ่ายจริงจ่ายหนักโอ้โหจ่ายขนาดนี้ไม่เล่นได้ยังไง เอาไปดูกันเลยว่าวันนี้จะเป็นอย่างไร หนุ่มบอกเลยว่าวันนี้ถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูไม่เสียใจแน่นอนจ้า หนุ่มจะอยากเล่นให้เพื่อนได้ดูแบบสนุกเนี่ยเพราะว่าเกมนี้เนี่ย เป็นเกมที่โคตรจะน่ารักดูดิเหมือนแมวอ่ะเราเป็นเหมือนทาสเสือขอเป็นทาสเสือแล้วละกันวันนี้ขอเป็นทาสเสือแล้วกันขอขอเปลี่ยนจากการเป็นทาสแมวกลายเป็นทาสเสือกันก่อนเสือใส่แว่นหนอเดี๋ยวเราจะซื้อแว่นให้ใหม่นะจ๊ะ <laughs> โอ้โห โคตรชอบเลยเกมเนี้ยแม่งโคตรน่ารักเลยอ่ะในค่าย พี จี มันมีหลายเกมให้ทุกคนได้เล่น ทุกทุกเกมนี่น่ารักทุกเกมคืออยากจะเอามาอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจจริงๆสำหรับเสือน้อยมาแล้วรางวัลก้อนโต <laughs> โอ้โหนี่กดไปยังไม่ถึงห้าสิบ กดกดไปยังไม่ถึงห้าสิบครั้งเลยนะเพื่อนๆยังไม่ถึงห้าสิบครั้งได้มาขนาดนี้โอ้ยโคตรแจ่ม โคตรแจ่มแต่แต่ ไปกันต่อโอ้โหมาอีกแล้วรางวัลก้อนโต บอกแล้วว่าเราเป็นทาสเสือเสือมันน่ารักแหม ใครไม่เป็นทาสเสือแต่เราเป็นทาสเสือนะจ๊ะโอ้โหวันนี้หากใครเป็นสาวกพลังใบนะต้องบอกเลยว่าเกมนี้โคตรแจ่มเล่นได้ยันเช้าแบบยันน่ะคือกินแล้วยันยันแล้วยันเช้าไปเลยเออเบ็ดห้าสิบวันนี้ นี่จะกดไปถึงที่ร้อยร้อยครั้งแล้วนะเออ บอกแล้วว่าเกมนี้มันน่ารักน่าเจี๊ยะจริงๆแล้วมันจ่ายไหมอื้อหือมันไม่จ่ายแต่ไม่เป็นไรนี่ถ้ามันโยนเนี่ยถ้ามันโยนซองออกมานะโอ้โหแล้วซองเป็นทองนะแจ่มแมวแจวเรือเลยจ้า แต่มันไม่มาดิ แต่ไม่เป็นไรเราไปกันต่อยาวๆเราอยากรู้ว่าการออโต้หนึ่งพันครั้งเนี่ยมันจะดีหรือไม่ดียังไงเออ มีคนเคยบอกมานะว่าการออโต้ไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้มันไม่มีอะไรไม่ดีหรอกครับ อืม อื้อหือส้ม ขอแค่เต็มหน้าคูณสิบก็จะมา ขอแค่เต็มหน้าอ่ะเสือเต้นแล้ว เสือเต้นแล้ว เสือเต้นซ้าย เต้นซ้าย เต้นขวา เต้นซ้าย เต้นขวาคูณสิบไปดี นี่ไง มาจนได้ เออ ไปที่พันห้ารางวัลก้อนโต ท่าเสือจ้ะท่าเสือ เอาไปกันต่อ เอาไปกันต่อ ไปกันต่อ เอาไปกันต่อ ไปกันต่อ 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 อ่ะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยเพื่อนๆทาสเสือ วันนี้เราเป็นทาสเสือ วันนี้เอาไม่เยอะ แต่ขอให้ได้กำไรก็พอ ไม่ต้องเอาเยอะ ไม่ต้องเอาเยอะ วันนี้ขอไม่เอาไม่เยอะ แต่เล่นให้เพื่อนดูว่าไอ้ทาสเสือเนี่ยมันของจริง ดูดิ ดูมันยิ้มให้เราดิ อันแน่ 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 มาอีกแล้ว รางวัลก้อนโต หนึ่งพัน บาทจ้า ไปกันยาวๆ ไปกันยาวๆ เออ ยังไงต่อ ไปกันต่อ อื้อหือ วายมาเรื่อยๆนะ วายมาเรื่อยๆนะ พูดถึงวายก็อยากจิบวาย แต่ตอนนี้จิบท่อมก่อนละกัน <laughs> ยันแบบยันเช้า โอ้โห ดูดิ วายมาเต็มเลยอะ จ่ายปะ จ่ายปะ ขอจ่ายสักที ขอส้มก็ได้ ถ้าจ่ายสักทีอะ ขอส้มก็ได้ ถ้าได้ส้มนี่พอเลย ขอจ่ายสักที อื้อหือ มันไม่จ่ายอะดิ ขอจ่ายสักทีได้ปะ ขอจ่ายสักที จ่ายสักทีพอเลย เออ อุ้ย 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 ประทัด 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 ไอโยกซ้าย ไอโยกขวา ไอโยกซ้าย ไอโยกซ้าย ไอโยกขวา ไอโยกซ้าย ไอโยกซ้าย ไอโยกซ้ายคูณสิบไปดี อื้อหือ มันน่ารักจริงๆเลย แมวน้อยของเราเนี่ย อ่ะ พอกันดีกว่าวันนี้เราถือว่าอิ่มหนำสำราญแล้วนะ ถือว่าอิ่มหนำสำราญแล้วนะ หากใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับหนุ่มพลังใบกันด้วยนะจ๊ะ โอ้โห อ่ะ ยังไงก็แล้วแต่ก่อนจบคลิปนะจ๊ะ หนุ่มไม่แนะนำให้เพื่อนๆเล่นตามหนุ่มนะ คลิปนี้เนี่ยทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะ ก็ฝากด้วยนะ ถ้าใครต้องการให้หนุ่มเล่นเกมอะไร อยากเห็นหนุ่มเล่นเกมอะไร อยากเป็นทาสอะไร ทาสหมี ทาสแมว ทาสวัว ทาสควายได้หมด คอมเมนต์มาได้เลยด้านล่างนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนโชคดีนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า